มันสำปะหลัง เป็นพืชเศรษฐกิจของพี่น้องของภาคอีสานของประเทศไทย โดยเฉพาะ พื้นที่แล้งๆจะปลูกกันมาก เพื่อที่จะขุดเอาหัวของมันสำปะหลังไปขาย ผมเคยสัมผัสกับมันสำปะหลังมาตั้งแต่กิโลละไม่ถึง ยี่สิบห้า สตางค์ ตั้งแต่มีการเอามันสำปะหลังที่เป็นหัว มาตัดหั่นเป็นชิ้นๆตากแดดไปขาย ทุกวันนี้ผ่านมา สี่สิบห้าสิบ ปีแล้ว ก็ยังมีมันสำปะหลังเป็นพืชเศรษฐกิจคู่พี่น้องชาวอีสานเหมือนเดิม ทุกวันนี้กิโลละ สอง บาท สาม บาท ถึง สี่ บาทเลยนะครับ ดูดีๆแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่ไม่ควรมองข้าม